วันนี้จะพูดเรื่อง อริยสัจสี่อย่างย่อ ชีวิตของคนเรานี้ ไม่มีอะไรนอกจากทุกข์เท่านั้น ที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป สรุปก็คือขันธ์ห้า คือรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ อันเป็นที่ตั้งแห่งอุปทาน การยึดมั่นถือมั่น นั่นแหละเป็นตัวทุกข์ จิต ประกอบด้วย ตัณหาความดิ้นรน อยากจะให้ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นไปอย่างที่ใจเราคิด สิ่งใด ที่ยังไม่ได้ ก็อยากได้ ที่ได้มาแล้ว ก็อยากให้ทรงอยู่แบบนั้น เวลามันจะแตกทำลายไป ตามกฎแห่งไตรลักษณ์ ก็ไม่อยากให้มันแตกดับ ซึ่งเป็นความอยากที่ฝืนคติโลก เพราะ คติธรรมดาของโลก เขามีอยู่ว่า ทุกสิ่ง ที่เกิดขึ้นมาแล้ว ในเบื้องต้น ย่อมแปรปรวน ในท่ามกลาง และ ต้องถึงการแตกสลาย ลงไปในที่สุด ฉะนั้น การที่มีจิต อยากจะทวนกระแสเหล่านี้ ซึ่ง ไม่มีวันที่จะเป็นไปได้ จึงเป็นเหตุที่ทำให้ใจเป็นทุกข์ โดยแท้ คือทุกข์สมุทัย การดับความอยาก และปล่อยวางการยึดมั่นในทุกสิ่งทุกอย่างเสียได้ จึงเป็นการดับทุกข์อย่างแท้จริง เรียกว่านิโรธ การปฏิบัติธรรม จนมีศีล สมาธิ ปัญญา ครบถ้วนบริบูรณ์ เป็นทางที่จะพาไปสู่ความดับทุกข์ โดยสิ้นเชิง หรือ เรียกว่ามรรค วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดี